ถัดมาเป็นคำทำนายประจำครึ่งเดือนแรกของชาวราศีมังกรนะคะสำหรับเดือนธันวาคมนี้ ชาวราศีมังกรกำลังตัดสินใจบางอย่างที่ส่งผลระยะยาว ช่วงนี้จะเงียบแต่แรง เพราะราศีมังกรกำลังจัดลำดับชีวิตใหม่ที่ลึกกว่าเดิม และไม่ประนีประนอมแบบเมื่อก่อน ด้านการงานจะเข้มข้นขึ้นค่ะ แต่ผลลัพธ์ดีมาก เพราะสมาธิและความจริงจังของชาวราศีมังกรกำลังกลับมาเต็มที่ ช่วงนี้จะเด่นในเรื่องงานใหญ่ งานสำคัญ ความรับผิดชอบมากขึ้น ผู้ใหญ่จับตามองในทางที่ดี มีโอกาสเติบโตที่ชัดเจนมาก ระวังแค่ไม่เก็บงานหนักไว้คนเดียวจนล้าเกินไปนะคะ ด้านความรักหัวใจของชาวราศีมังกรนี้นิ่งขึ้นค่ะ แต่ต้องระวังทำหน้านิ่งจนอีกฝ่ายคิดไปเอง คนโสดอาจเจอคนผ่านงานหรือวงการเดียวกัน ไว้เป็นผู้ใหญ่ มีเสน่ห์แบบไม่พูดมากแต่จริงใจ คนมีคู่มีความหนักแน่นขึ้น แต่ต้องหาเวลาคุยกันแบบอ่อนโยน ไม่ใช่คุยแบบรายงานค่ะ ด้านสุขภาพนะคะ ให้ระวังเรื่องความล้า นอนน้อย ปวดหลัง ความกังวลแบบไม่รู้ตัว ชาวราศีมังกรต้องให้ร่างกายพักจริงๆ ไม่ใช่พักแค่หัวค่ะ ด้านการเงินนะคะ เริ่มมั่นคงขึ้น มีรายได้ที่นิ่งขึ้น และอาจได้รับเงินจากงานใหม่หรือโปรเจกต์เก่า ระวังรายจ่ายเรื่องบ้าน ครอบครัว แต่ยังควบคุมได้ดีค่ะ ไฮไลท์เด่นประจำช่วงครึ่งเดือนแรกของธันวาคมนี้นะคะ การตัดสินใจที่เปลี่ยนทิศชีวิต ชาวราศีมังกรจะเลือกสิ่งที่มั่นคงและยั่งยืน ไม่ใช่สิ่งที่เสียงดังแต่ไม่มีแก่น